ไงล่ะ
ก็ตื่นเต้นครับคือจริงๆวันนี้ก็คือเหมือนกับรู้สึกเป็นวันของไมค์ด้วยก็คือออกเสียงได้ไหมเสียงได้เนาะ
พี่พร้อมไหมครับเสียงได้นะครับ โอเคนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ไหม
อ่า ก็ ตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆที่อเมริกาเนี่ยเขาฉายไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วที่เนี่ยคือก็ได้มีโอกาสให้แฟนๆชาวไทยได้มาดูเรื่อง The Misfits กันก็ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรงเลยครับเนี่ย
จริงๆเฝ้ารอที่จะได้เห็นให้แฟนๆเมืองไทยได้ดูเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือด้วยความที่แฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้ดูกันไปก่อนแล้วแล้ว ของเราเนี่ยโรงหนังก็เพิ่งเปิดเนาะก็ตอนนี้เนี่ยคือเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนเนี่ยมาได้ดูกันด้วยนะครับผม
Feedback ที่นู่นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็ดีครับพอดีเพื่อนๆผมก็มีโอกาสได้ดูแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ เขาก็ชอบกันครับผม
ไม่
อยากให้ไมค์แบบพูดถึงความภูมิใจกับหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของเรา
ก็จริงๆ เป้าหมายฮอลลีวูดเนี่ยคือเป็นเป้าหมายตั้งแต่ตอนที่ผมอายุประมาณ10กว่าขวบได้นู่นนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็ ไม่คิดว่าจะได้มาทำงานที่ฮอลลีวูดด้วยเพราะว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษก็พูดไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย ก็ อยากจะบอกกับทุกคนว่าคือถ้าเรามีความฝันอะไรเนี่ยก็คือเราก็ต้อง ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ไม่ยอมให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ครับผม
การทำงานเป็นยังไง
การทำงานเป็นไงเหรอฮะคือตอนแรกผมก็กดดันนะฮะแต่ว่าคือพอไปถึงเนี่ยก็คือ รู้สึกว่ามัน เหมือนไปพักผ่อนเหมือนไปเที่ยวมากกว่าครับผมเพราะว่าด้วย location ที่เราถ่ายเนี่ยคืออยู่ที่ดูไบ แล้วเราไปอยู่ที่นั่น1 เดือนอะไรเงี้ยคือส่วนตัวผมเป็นคนชอบที่ จะ ไปถ่ายทำหรือว่าไปทำงานในต่างถิ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมโอ้ sorry <laughs> ครับ
กับการทำงานกับเพียสเองเขาเป็นดาราระดับแบบตัวพ่อเลยเนาะมันเป็นยังไงบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ ก็สนุกดีครับตอนแรกเจอก่อนที่จะเจอเพียร์สก็คือเราก็มีความ ตื่น อย่าเรียกว่าตื่นเต้นเลยมันเรียกว่าตื่นตระหนกมากกว่าเนาะเพราะว่าคือเราก็โตมากับหนังของเขา007 007อะไรพวกเนี้ยครับผมก็ คือเราก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะแต่พอเจอแล้วเนี่ยคือเขาเหมือนกับ เขาเป็นกันเองแล้วก็ friendly มากเลยครับผมคือมีหลาย moment เลยที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ไม่ตึงเครียดในกองมากจนเกินไปทั้งที่มันเป็น เป็นหนังที่ต้องพูดภาษาอังกฤษเรื่องแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวไมค์เองได้ประสบการณ์อะไรจากการทำการแสดงหนังเรื่องนี้บ้าง
ถามว่าประสบการณ์อะไรที่ได้เหรอครับคือจริงๆในทุกๆการถ่ายทำหรือการทำงานในต่างถิ่นอะไรเงี้ย คือผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะอยู่แล้วซึ่ง ในเรื่องของ The Misfits เนี่ยก็คือ เราได้ไปเห็น production ของ อีกแนวหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยผมแล้วก็ได้ร่วมทำงานกับคนที่ต่าง culture กันอะไรเงี้ยครับ
เขาเป๊ะไหมคะ ความเป๊ะของเขาขนาดไหน
อ๋อ <laughs> คือถ้าเอาตรงๆถ้าผมพูดตรงๆก็คือจริงๆในทุกๆกองมันจะมีเรื่องที่ คาดไม่ถึง คือมันคงไม่มีกองไหนที่แบบ perfect ได้100%นะครับมันก็ต้องมีแบบว่าเอ้ยเหตุการณ์เรื่องของ อากาศ อะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ แต่นอกนั้นก็คือเป๊ะครับผม
มันมี moment แบบที่เราประทับใจในการทำงาน
คือจริงๆผมก็ประทับใจทุก moment ในการทำงานเลยนะไม่ว่าจะเป็นระหว่างทำงานหรือว่าระหว่างที่เราเสร็จงานแล้วแล้วไปพักผ่อนกันต่ออะไรเงี้ยคือมันมีความเป็นกันเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกคือมันไม่เหมือนไปทำงานมันเหมือนไปพักผ่อนซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ทำไมเราความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นทั้งที่ว่ามันเป็นงานระดับอินเตอร์แต่ความรู้สึกเราบอกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนไปทำงานเหมือนก็เหมือนไป relax เหมือนไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
คือ ใช่คือผมก็คิดว่าบางสิ่งมันก็คือเราอาจจะคาดหวังไว้ว่ามันจะ น่ากลัวแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สถานที่ด้วยไหม
แสดงไหมไม่ได้มีอะไรกดดันมากเท่าไหร่กับการทำงานครั้งนี้
ก่อนไปประมาณ1เดือนกดดันครับแล้วก็ตอนบินไปถึงแล้วก็กดดันตอนลงไปนั่งก่อนที่จะเจอกับพวกนักแสดงทุกคนก็กดดันแต่ว่า พอหลังจากที่ได้เจอนักแสดงทุกคนแล้วคือก็ความกดดันนั้นก็หายไปเลยครับผม
หลังจากหนังถ่ายทำเสร็จอะไรยังมีได้คุยกันต่อ
ก็มีบ้างครับผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะต่างคนต่างก็ยุ่งๆกับงานของตัวเองครับผม
คาดหวังกับกระแสตอบรับในบ้านเราขนาดไหนยังไง
ถามว่าคาดหวังไหมเหรอครับผมคาดหวังให้ทุกคนมาแค่ enjoy กับการดูหนังเรื่องนี้ครับผมแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็แค่สนุกไปกับการดูหนังครับผม
ถูกทาบทามเรื่องต่อไปบ้างหรือยังคะ
คือจริงๆมีงานติดต่อมาหลายงานครับผมแต่ก็คือด้วยช่วงสถานการณ์ตอนเนี้ยเนาะซึ่งมันการเดินทางต่างๆนานามันค่อนข้างที่จะลำบากแต่คาดว่า น่าจะอาจจะปีหน้าหรือปีใหม่หรืออะไรเงี้ยน่าจะเป็น fresh start ที่ดี
เป็นภาพยนตร์
จะเบนเข็มไปเป็นฮอล
หรือว่ายังไง
เป็นฮอลลีวูดใช่ไหมไหม
ถามว่าเป็นฮอลลีวูดไหมมันก็มีเข้ามาบ้างครับผมแต่คือบางทีมันก็ต้อง casting อะเนาะเราก็ต้องรอนู่นนนี่อะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้มีต้อง cast เยอะไหมคะที่ต้อง
cast บ้างครับนิดๆหน่อยๆเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วหรืออะไรเงี้ยก็มีส่ง ส่วนใหญ่คือด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็ต้องส่งเป็น self tape ไปอะไรเงี้ยครับ
ต้องเป็นงานประมาณไหนอะความสนใจของเรา
คือจริงๆผมก็เปิดโอกาสให้ทุกๆโอกาสหรือ opportunity ที่เข้ามาครับผมซึ่งก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร
จะมุ่งไปทางฮอลลีวูดเลยไหม
จะเบน
หมายถึงว่า
จะเบนเข็มไปทางนั้นเลยไหมไปทำงานทางฮอลลีวูดเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงาน
คือ ผมก็ยังโฟกัสในประเทศจีนอยู่ครับผม
แสดงว่าตอนปีหน้าก็คือน่าจะไปที่จีนก่อนถูกไหม
ใช่ครับปีหน้าก็คงจะได้กลับจีนครับผม
คือหลักๆ base การทำงานของมันก็จะอยู่ที่จีนเป็นหลัก
จริงๆ base ของไมค์คือที่จีนมาตั้งหลายปีแล้วครับผมฮะแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนครับผมในอนาคตผมว่าก็คงไม่ได้เปลี่ยนมากครับผม
นี่มีแฟนคลับจีนยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆก็คือมี plan หลายรอบแล้วครับผมแต่ว่าก็ต้อง cancel ไปเพราะว่าคือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยมีอย่างอื่นที่ต้องจัดการเคลียร์ปัญหานู่นนี่ที่ไทย คือผมก็เลยคิดว่าเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนแล้วก็จะได้ไปอย่างไปทำงานได้โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนี้วางไว้เป็นช่วงไหนที่ว่าจะ ที่ว่าจะบินไป
จริงๆตอนช่วงกลางปีไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ คาดว่าน่าจะช่วงปีใหม่
อ่า
ช่วงปีใหม่น่าจะมีโอกาสได้กลับจริงๆจัง
ตอนนี้มีอะไรต้องเคลียร์ งาน
ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกงานบริษัทธุรกิจส่วนตัวพวกอะไรพวกเนี้ยครับต่างๆนานาที่ต้องคอยเคลียร์ให้มันจบๆ set up ระบบให้มันพร้อม
ไปจีนปีหน้าก็คืออันนี้คือเริ่มต้นงานซีรีส์ใช่ไหมไหม
คือจริงๆมีติดต่อมาค่อนข้างหลายรูปแบบครับก็จะมีทั้งทีวีโชว์ทีวีซีรีส์หนังหรืออะไรพวกเนี้ยครับผม
ก็คือน่าจะเริ่มยาวที่จีนปีหน้าเลย ได้ชมไป
ปีหน้าก็คงกลับไปยาวครับผมเพราะว่าผมไม่ได้กลับมา2 ปีแล้วไงก็คือ
ไม่เลื่อนอีกแล้วใช่ไหม จะไม่เลื่อนอีก
อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของสถานการณ์เนาะเพราะว่าเราพูดและตอบไม่ได้ว่าสถานการณ์ในอนาคตเรื่องของนโยบายหรืออะไรต่างๆมันจะเป็นยังไงอันนี้เราก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน
แต่ที่ตรวจสอบมาตอนนี้เขาเปิดให้เข้าไปได้แล้วใช่ไหม
จากที่ตรวจสอบตอนนี้ก็คือเข้าได้ครับเข้าได้
แสดงว่าเราก็พร้อมจะลุยงานหนักที่นู่นเนาะเพราะที่จีนก็ค่อนข้างหนัก
ก็จริงๆผมก็พร้อมทุกเมื่อครับ
จะลงไปหาน้องแม็กเวลก่อนไปจีนไหม
จริงๆเพิ่งลงไปมาครับผมไปภูเก็ตมา
ยังไง
ก็สนุกดีครับได้ใช้เวลาร่วมกัน
ไม่ได้เจอกับน้องในรอบกี่เดือน
คือตอนนั้นเนี่ยผมก็คือรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายเนาะแล้วก็คือให้มันดีขึ้นแล้วก็ลงไปทันทีเลยอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่ไปเจอนี่ไปเจอนานแค่ไหนอะคะระยะเวลา
ก็แต่ละครั้งก็ประมาณ3-4วัน5 วันอะไรประมาณเนี้ยครับ
อันนี้คือที่ไปเจอพร้อมกอล์ฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีรอบที่ไปเจอพร้อม กอล์ฟแล้วก็มีรอบอีกรอบหนึ่งที่ไปเจอก็ไม่ได้กอล์ฟไปครับผม
ช่วงระยะเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเมื่อ3 ปีมันเป็นไงบ้างครับ
เต็มอิ่มไหมคะ
เต็มอิ่มครับเต็มอิ่มครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงเลยทั้งนอนด้วยกันอาบน้ำด้วยกันแล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
เขาพูดเก่งซนขึ้นไหมแม็กเวล
โซนขึ้นครับโซนขึ้นแล้วก็คือ เราก็มีทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันอะไรเงี้ยเวลาผมจะก่อนจะไปผมก็จะคิดว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่แม็กซ์เวลจะชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรด้วยกันได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ดูเขาโตขึ้นไปจาก เดิมนะคะความรู้สึก
ใช่เขาโตขึ้นเรื่อยๆครับผมโตขึ้นเรื่อย
แล้วเวลาที่ daddy ต้องไปทำงานจีนนานๆอ่ะเนาะจะต้องบอกแม็กเวลไหมว่า daddy จะไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ๆผมจะคอยบอกเขาทุกครั้งครับผม ใช่
ซึ่งเขาก็เข้าใจเนาะ
ใช่ครับผมแต่ผมก็จะ promise กับเขาว่าผมจะกลับมา
หลังจากนี้ก่อนที่จะบินไปจะได้เจออีกไหมคะ
ไป
จะมีโอกาสไปเจอ
ก็ต้องดู ดูเขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับผม
แบบวันพ่ออะไรอย่างงี้จะได้มี moment อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็ไม่แน่นะครับผม <laughs> ใช่ใช่ใช่ก็ต้องรอดูจังหวะด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยหลายๆอย่างครับผมเพราะตอนนี้ก็
จังหวะ
ในหลายๆเรื่องก็ไม่สามารถที่จะตอบอะไรได้มากเท่าไหร่
อย่างก่อนหน้านี้คือ อย่างซาร่าเองหรือว่าซาร่าเองก็มีการโพสต์นี้ขึ้นมาแล้วก็แบบมีภาพแม็กซ์เวล เหมือนกับว่าแบบเขาโกงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือหลายคนก็โยงมาที่ไมค์อีกเหมือนกันซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อไมค์หรอกนะแต่ว่าหลายคน
อ๋อ อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบครับแต่ว่าคือขออนุญาตไม่ตอบเรื่องบุคคลที่สามเพราะว่าคือถ้าตอบไปเนี่ยมันก็จะยิ่ง ไม่จบแล้วลูกผมมาโตขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันน่าจะจบได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าไม่จำเป็นต้องพูดจริงๆผมก็จะไม่พูดและไม่ตอบและไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกครับผม ใช่จะโฟกัสแต่ลูกเท่านั้นครับผม
เรายืนยันว่าทุกอย่างโอเคยังพออยู่ใช่ไหมระหว่างการเขาเจอลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อครับครับครับ
อ่ะขอฝากหนังค่ะ
ขอฝากหนัง ก็The Misfits นะครับก็คือตอนนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของไมค์เลยก็อยากจะฝากพี่น้องเพื่อนๆชาวไทยทุกคนนะครับลองมาชมกันดูแล้วก็ ติชมกันได้ครับ ว่าเป็นยังไงเผื่อผมเอาไปพัฒนาใน ผลงานถัดๆไปยังไงก็ฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ
โอเค
ไมค์พี่ขอรูปหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขออีกเสิร์ตค่ะ
โอเค